สวัสดีครับทุกคนสวัสดีโฆษณาโฆษณา โอเค ข้ามโฆษณาแล้วเราก็จะมาต่อกันเลยไปต่อสิ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Hunter Assassin นะฮะ รับเพชรก่อน <coughs> เสียงแหบๆหน่อย ไปดุย เราจะมารับบทเป็น ฆาตกรนะครับ นี่ double kill แล้วก็หนีครับคืออะไรนะ ช่วยด้วยช่วยด้วย นี่จะอยู่คืออะไร โอ้ยค้างค้างค้าง นี่เราจะตามไอ้ หมวกแดงไปนะฮะ เยี่ยมเลย ตามน้ำมันไป จ้วงแล้วก็ได้เพชรมา โหเลือดสาด เจอตัวมันละ จ้วง เจอเพชร จ้วง double kill ครับ อันนี้ก็จะปลดล็อกตัวละครนะฮะ แต่มันก็ต้องดูโฆษณาเพื่อจะรับตัวละครด้วย <laughs> อ้าวค้างไหวโฆษณาอีกแล้ว โอเค มาต่อเลยหลังจากข้ามโฆษณาติดนะฮะ แล้วใครทักอะไรมาเนี่ยว้าวว้าวว้าว โอ้รับเพชร แล้วก็ไปต่อเลย มีทั้งตำรวจมีทั้งนักโทษ แต่ฉันไม่ใช่นักโทษ แล้วดูนักโทษมันจะไปบนมันจะไปบนไปบน โอ้โหมันมาทางบนมาทางล่างโอ้ยเกือบตาย เกือบตาย แย่ตัวแตก ตัวแตกตุยนะพี่น้อง เพชรกระจายเต็มพื้นเลย เกมนี้เป็นเกมมุมมองด้านบนนะฮะ โฆษณาอีกแล้ว แหมผมก็หายอ่าง ก็ลืมบอกไปนะครับว่าผมห่างหายจากการไปดูซุปเปอร์ไปนานมากๆเลย เพราะผมไปทำ TikTok แทนนะครับ <laughs> ตอนนี้ผู้ติดตามใน TikTok ก็ ยังไม่เท่าใน YouTube เท่าไหร่ฮะน้อยกว่า YouTube นิดหน่อยแหวะ นึกว่าตาย แล้วใครโยนระเบิดมาเนี่ย เอาค้างเลย ว้าว รอบตัดพี่น้องเอ้อ รอบตัดแต่โดน ต่อ โอ้เดี่ยงเลย ไอ้โฆษณาอีกแล้ว กดข้ามเลยแล้วกัน เฮ้ยบ่าวชายบ่าวชายใจเย็นก่อนบ่าวชายโอ้ เอาล่ะเราจะต้องไปเราจะต้องค่อยๆแบบสงบแล้วก็จบด้วยการจ้วงแทงนะฮะ โอ้ โอ้ ไปแบบสงบ สงบด้วยแล้วก็จบด้วยการจ้วงนะฮะ นี่เราจะลอบตัด triple kill ครับ แต่มันไม่รู้ตัวด้วยนะ ว้าว no มันจะปืนว่าแล้วนะ นี่ จ้วงเคลียร์ครับเคลียร์ นี่ นี่เคลียร์เลย แทงหมดไม่สนลูกใครโฆษณามาเพื่อ มาเรามาต่อกันเลยดีกว่า ทำไมรู้สึกเหมือนเผลอกดหยุดแล้วลืมเปิดวิดีโอให้มันถ่ายไปได้ยาวซะด้วย ไม่เป็นไรมาเริ่มใหม่ดีกว่า เฮ้ยนี่ก็อยู่เลเวลตอนที่8แล้วนะพี่น้อง นี่ดักยิงดักซุ่มในพุ่มไม้แบบ ROV แล้วก็ แต่ก็ไม่เคยเล่น ROV นี่ ในนี่อะไร เมาส์เพชรก่อน Help me เออไปต่อเนี่ยอยากได้ที่หิวเลือดชะมัดยากเลย ตัวแดงไปมะเขือเทศขนาดนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ โอ้เคลียร์ได้สักทีอ้าวเพชรยังเก็บไม่หมดเลย เอาค้างเลยเหลี่ยม โอเคกลับมาเหมือนเดิมนะ นี่เราก็รับเพชรไปเรื่อยๆนะเพื่อปลดล็อกตัวละครแต่ก็จะปลดล็อกได้น่าจะอีกยาวนานนะครับ ใช้ตั้ง10,000ผมมีอยู่1,000เดียวอะ triple kill ได้เพชรด้วย ว้ายมันยิงผมมันยิงผม ตามโจรไปแล้ว triple kill triple kill ทานโลกเลย นี่จ้วงเลยแหลกเป็นจูนไม่ต้องพวก เขาเรียกว่า <laughs> มีทั้งตำรวจมีทั้งโอ้ย เยอะแยะไม่รู้จะเรียกอะไร โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ข้ามเลยแล้วกันขี้เกียจกดปิดไป เอา อ้าวค้างเลย เดี่ยมเลย ให้ตายไป นี่คือเกมที่มีอยู่ปัจจุบันนะฮะ ซึ่ง Free Fire ก็ได้ลบออกไปแล้วนะฮะ RoV ก็ด้วย ก็ช่างเถอะ โบนัสโบนัสป้า เกมนี้ข้ามเวลาได้อย่างดีครับน้อง เล่นเพลินเล่นดีเลยเกม นี่ เดี๋ยวขอลองใช้ตัวละครนี้แล้วกัน เดี๋ยวดูโฆษณาเพื่อรับตัวละครก่อน อ้าว เผลอๆไปแต่ตอนไหนเดี๋ยวปะโถเอ้ย เดี๋ยวเขาปิด นี่ดูโฆษณาเสร็จแล้วก็จะได้ตัวละครใหม่มานะครับ มา โอ้ย เป็นตัวละครซอมบี้ <coughs> ซอมบี้อยากกินหัวตะมงคุณเด้อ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 จวง ตั้งระเบิดไว้ ระเบิดน้ำแข็ง แล้วมันก็แข็ง ว้าว รอมันมานะฮะ โอ้ เดี๋ยวเรามาติดกับดักนะฮะ แล้วเราก็ไปจ้วงมันเลย จ้วงใส่มัน พื้นที่เร็วมาก เรียบร้อยครับ แข็งเลย จ้วง โอ้โห เคลื่อนที่คนเร็วอะ ไม่น่าเป็นที่ซอมบี้เป็นที่ตัวละครโดดเป็นตัวเป็นที่การบังคับผมเนี่ยโอ้ยวันนี้ผ่านแล้วเรียบร้อย จ้วงหมดจ้วงด้วยตะปูแล้วอยู่ดีๆก็เข้ามาอยู่ในโฆษณา <coughs> ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ้าวอะไรเนี่ย What นี่ แล้วคือดูในมือนะครับท่านผู้ชมมันใช้ตะปูในการแทงนะฮะไม่ใช่มีดนะฮะเป็นตะปูนะฮะ ไม่รู้มันทำได้ไง ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยแหลกเลย เนี่ย นิทานเรื่องนี้ตอนให้รู้ว่า ฮะ หัดอะไรนะ นิทานเรื่องนี้ตอนให้รู้ว่าอย่าห้าวกับตำรวจ ห้าวห้าวจะโดนจนโดนดีเลยปะโถเอ้ย เด็ก ดึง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  ว้ายว้ายโดนลุมขนาดนี้ยอมตัวอยู่ มากันเต็มขนาดนี้ วอดเมื่อกี้อะไร เดี๋ยวขอพากเสียงคนหน่อยเออขาเลย หน้าโอ้โห มันจะเอายังไงเนี่ย ไป เออไม่ใช่แล้ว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  มันไม่ใช่ละ แล้วกากบาทนี่อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย นี่มาละ หรือแค่จะคิดผิดที่เลือก มันไม่ได้เป็นที่ตัวละครซอมบี้หรืออะไรหรอกนะ เราต้องรีบหนีให้พ้นนะฮะ ช่วยด้วย What What อ๋อ ทำให้เลเซอร์ระเบิดเหมือนกันนะ What เกิดอะไรขึ้นเนี่ยงงมากเลย ซึ่งคุณงงใช่ไหมผมเองก็งง แต่แล้วเราต้อง ทำให้เลเซอร์ระเบิดตำรวจใช่ไหม มารอบนี้เราจะลอง แล้วมันอยู่ในไหนเนี่ย ต่อเลย ติด แอบปุ่มไม้ ทำให้มันแข็งเลยอ้าว อ้าวจะแข็งแทน กะยังเขาแข็งเราแข็งแทนเลยเรียบร้อยเดียว แข็งไปตั้งพวกตำรวจที่มานะ แกไม่รอดแล้วจ้วงเลยผู้ไม้ จ้วง โจร ชิบ นี่เราจะตามตัวโจรจ้วงจบแบบเลือดสาดนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราถึงเลยว่าเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาล่ะถึงไหนละเอาค้างเลย เตรียมในโฆษณา นี่ก็น่าใจดี แต่ว่าไม่เอาด้วย แป๊บนะเดี๋ยวนะครับ ค้างเลย มา ดูก่อนเตือนเลยว่าเท่าไหร่แล้ว โอเคเราจะเอาให้ถึง50กันเลยนะฮะ ดี มันเล่นเพลินมากเลยอะเกมเนี้ยอย่างเพลินเอ้ยค้างค้างค้าง โอ้ยเกือบตายแข็งไปตะเถิบข้างในนะ เดี๋ยวนะ แย่ มา มันยิงได้ไกลจังเลยนะ นี่ว้าไปได้ไกลเลย เออก็สองคนเองไอ้ตายดิ อีกแค่สองคนเองมาถูกเอ้ย แล้วโฆษณามาอะไรบ่อยจังเลยนะ เราจะมาดักโจมตีไอ้ตัวดีก่อนเลยนะ เรียบร้อย อ้าวไม่หยุดได้หยุดจริงๆแล้วตอนนี้ โดนยิงล่วงไปแล้ว <sighs> จะจบสักทีไม่นานเนี่ย จะถึง50นาทีไม่ได้ปะโถโอ้ เออ เกมนี้น่าสนใจดีนะเนี่ย แต่ โอเค งั้นก็ติดตั้งเลยนะ <laughs> บาย เดี๋ยวจะมาเล่นในดู คราวหน้าแล้วกันนะครับท่านผู้ชม มาขอตานี้ตาสุดท้ายเลยแล้วกัน ตาเนี่ยตาสุดท้ายเลยแล้วกัน เพราะหัวจะปวดเลย ถ้าผ่านด่านนี้นะผมก็จบเลยเอาค้าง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  ไปทางนี้เว้ย โอเคจบแล้วก็เอาเป็นว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคเอาเป็นว่าก็จบไปแค่นี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ เบา